ผม
จ้า
หรือถ่ายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
เอ่อจะบวชจะบวชกี่วันครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเอง
บวชสิบห้าวันครับผม
เดี๋ยวผมถ่ายเอง
อ๋อบวชสิบห้าวันแม่ก็ร่วมเป็นกองบวชให้นะห้าพันบาทจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับผมขอให้อายุ
จ้า
อนุโมทนา
มั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนามุ่งมั่นปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บขอให้ไม่มีนะครับสาธุให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับผมให้ให้โชคแม่หน่อยนะแล้วถ้าทำถ้าถ้าได้โชคลาภก็เดี๋ยวก็จะไปร่วมทำบุญเยอะ
ครับผม
ๆจ้าจ้าจ้าวันที่สิบหกนี่เอาตัวอะไรดีเดี๋ยวบอกคนสุรินทร์มาอะไรกัน
มี
เดี๋ยวจะเอา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนไม่
ตอน
พรุ่งนี้
ไม่ตอน
ตอนเข้าโบสถ์อะตอน
ถ้าถึงจะปล่อยอีก
แม่แม่
เข้าโบสถ์แม่ไม่ได้
ตอนบวชเสร็จตอนบวชเสร็จ
อ่าพี่แต๋วเพิ่นสิเข้าโบสถ์มื้ออื่นเช้าเด้ครับ
เอาเดี๋ยวพี่โอนไปมือนี่แหละโอนไปตอนนี้เลยเนาะ
เพื่อครับเพิ่นสิเข้าเพิ่นสิเข้ามื้ออื่นเช้า
เพราะว่า เมื่อเขามือเออคนคนคนสุรินทร์เพิ่นสิเข้าโบสถ์เบิ่งอื่นเจ้าก็คนคนคนสุรินทร์ก็ขอโชคกับเพิ่นแล้วส่งมาให้แม่แน่
ครับผม ได้ได้ครับผมได้ครับ
เออให้เพิ่นเขียนให้ตอนออกจากโบสถ์
เออเลขเลขเลขบัญชีอยู่ในอยู่ในไลน์คนสุรินทร์มีไหมมีเนาะหรือว่ามีเอาไหมก็ได้
ไล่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 ผมเคยคุยอยู่บัดนี้ผมหาบ่เห็นไหมครับ
เออนั่นแหละที่ว่าส่งรูปอัน รูปอันตอนขบวนช้างอ่ะแม่เนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะนั่นแหละแต่ว่าแม่ไม่ได้ติดตามกับปูอุดมเพราะว่าแม่ว่าเพิ่นชอบโกหกเพียงแม่ก็เลยซื่อๆธรรมดาแล้วแต่โชคเราจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจังทำบุญแบบเนี้ยอยากทำแบบนี้ก็คือโทษตรงมาสิแม่ก็รวมอยู่จ้ะ
ครับ ครับแม่ครับผม
เราจะถ่ายรูปไปให้
แต่ว่า <laughs> คนใครทำไงก็ได้ไงนะคนก็แล้วของแต่ต้นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยคนสุรินทร์อย่าไปใส่ใจเลย
จะยืน ยังพี่ยังพี่ยังพี่
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิอ่าเข้าโบสถ์ครับเดี๋ยวสิจัดการเรื่องพาเรื่องใส่ใจในโบสถ์นี่แหละครับเงินห้าพันที่แม่เอามาให้
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว ค่ะค่ะจ้าจ้ากับเพิ่นชาวตะเพิ่นกระบวนนี่ก็เขากะคนคนคนสุรินทร์ถามมันน่ะดีกับบูบูชาผ้าไตรอยู่ในวัดเท่าไหร่ก็แล้วก็เงินหาพันก็เอาใส่ใส่ซองให้พระอุปชาประมาณสี่ก็ได้ดอกเพราะมาเพราะว่าเขาบวชเอ่อเราคนตั้งใจบวชเนาะ
ครับ
ทำไงได้เพราะว่าช่วงนี้แม่ก็ เอ่อขายของมันจะเงียบเงียบมากๆเลยนะเออ
อ๋อครับผมครับ
เงียบค่ะขายของก็เงียบแล้วก็ถ้ามันโชคลาภถูกไหมมันก็มันก็ไม่ได้เป็นนักเลงหวยขนาดนั้นเพียงแต่ว่าแม่อยากทำบุญหมายถึงว่าใจเราศรัทธาอยากทำ
ครับ
เพราะว่า จังจังคนสุรินทร์นี่หมายถึงว่าแม่มีความรู้สึกว่า เชื่อเชื่อถือไหมนึกออกไหมว่าเขาทำบุญแล้วมันถึงจริงๆประมาณนั้นสินะค่ะ
ครับ ครับครับผม
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเอาเอาเลขบัญชีมาหน่อยแม่โอนไป
ครับแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ให้พระอาจารย์แหละครับจัดการให้ครับผม
ค่ะจ้ะจ้ะมันมันเลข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 บัญชีจ้ะ
ครับผมครับครับ
ไม่ยังครับนี่
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องขอขอบคุณคุณ
อ่าคุณ แม่แต๋วหรือว่าพี่แต๋ว
อ่า
ที่แกอยู่กรุงเทพ
ครับ
ที่เป็น เอฟ ซี เป็นเอฟ
ครับ
ซี ที่ ร่วมกันอยู่ด้วยกันมานาน
ครับ
เรื่องแถวแต่ก่อนแกก็จะอยู่มาอยู่หลักกิโล
อืม
แล้วก็ร่วมทำบุญร่วมทำนู่นทำนี่แหละ
ก็อันนี้บอกบุญแกไปบอกว่า
ที่อะไรแกทำได้ทำครับก็เลยบอกบุญแกไป
อาจารย์โชคจะบวช
ครับจะบุ
ก็เลยบอกบุญแกแกก็เลยมีใจศรัทธา
มีใจศรัทธาครับ
ก็เป็นเจ้าภาพให้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แกโทรมาอีกแล้วเดี๋ยว
อ่า
อ๋อตัวนี้สายลายโอ้สายลายเอาโอเค
อนุโมทนา
ครับ
เปิดกล้องเลยก็ได้ตัว
อดลองเลย
ไหมครับ
อืมเพิ่นเบิ่งคนบวชนะ
เบิงเบิงเบิงคนบวช
เลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับแม่ที่อ่าพอดีเพิ่นบูชาจากผาใต้จากวัดมาแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคจ้าจ้า
เจ้าอาวาสเพิ่นเจ้าอาวาส
ครับ
โอเคเดี๋ยวแม่ร่วมทำบุญด้วยนะ
เพิ่นอันนี้
ครับผม
ครับค่ะ
อยู่ในวัดนี่